วันนี้ก็จบสกอร์ที่ one under par ครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยสภาพ condition ของวันนี้แล้วก็ต้องถือว่า โอเคที่สกอร์ออกมาเป็นตัวแดงนะครับ เพราะว่าถ้าเจอทั้งฝน ในรอบแรกแล้วก็เจอทั้งลมรอบหลัง แล้วก็สนามนี้ก็กรีนค่อนข้างอะไรยากครับ วันนี้ก็ตีค่อนข้างโอเค แต่ว่าก็ ยังทำแต้มจากลูกพัตต์ไม่ได้ บอกยากเพราะว่าที่นี่เป็นเกาะด้วย ก็หวังว่าขอให้สภาพอากาศดีๆ ก็พยายามตี under par ให้ได้ครับ ก็ให้ มีโอกาส ตัวเองได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ใน ลุ้นใน2วันสุดท้ายครับทุกคนอ่ะคงคิดถึง การแข่งขันนะกอล์ฟเอเชียนทัวร์นะเพราะเราห่างหาย จากการแข่งของเอเชียนทัวร์ไปค่อนข้างนานพอสมควร แล้วก็สัปดาห์นี้เราได้เล่นในเมืองไทยด้วยก็รู้สึกดีครับที่เราได้เล่นในเมืองไทยไม่ต้องเดินทางไปไหน อยู่ในเมืองไทยทานอาหารไทย ก็รู้สึก enjoy ก็เล่นตามเกมตามแผนเดิมเพราะว่าสนามนี้อย่างที่บอกว่ากรีนค่อนข้างยาก แล้วก็หลุมพาร์ 3ที่นี่ก็ต้องระวังพอสมควร เพราะว่ามีทั้งหลุมยาวที่ทำโทษนะครับผม